สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการใช้งานตัวกล้อง สามหกศูนย์ นะครับ ใน เอ็น เอช สามร้อย นะครับ ลูกค้าต้องการที่จะติดตั้งตัวตัดระบบนะครับ เพื่อให้เล่น ดี วี ดี ได้ในขณะขับรถ และก็ในตัวกล้อง สามหกศูนย์ รอบคันนะครับ เพื่อให้มองเห็นในส่วนของ Bird Eye View นะครับ ในตัวกล้อง สามหกศูนย์ เนี่ย เดี๋ยวผมจะมาลอง test ดูนะครับ ว่าเวลาเราเปิดไฟเลี้ยว เปิดไฟเลี้ยวซ้ายเนี่ย ก็จะสามารถเห็นทางด้านซ้ายนะครับ พร้อมกับตัวของ Bird Eye View ตรงกลางตรงด้านขวานะครับ และเรากลับไปที่เดิมแล้วก็เลี้ยวขวานะครับ เราก็จะเห็นทางด้านขวาอย่างชัดเจนครับ อันนี้ครับ มันกล้อง สามหกศูนย์ จะมีข้อดีตรงที่ว่าด้านหน้าและด้านหลังเนี่ยเราจะมองเห็นในมุมสูงและในมุมที่แคบเราก็สามารถเห็นได้ครับ ขับได้อย่างปลอดภัยครับ ครับ ในส่วนฟังก์ชันของการเล่น ดี วี ดี นะครับ ในขณะขับรถนะครับ ก็สามารถใช้งานได้ปกตินะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับว่าเราปลดระบบเนี่ยมันใช้งานได้ยังไงบ้างนะครับ ในเวลาครับนะครับ ถ้าสมมติว่าเราใส่ในเกียร์ N นะครับ แล้วใส่มาใส่เกียร์ D เพื่อที่จะเดินหน้านะครับ ถ้าเป็นระบบรถธรรมดาเนี่ยมันจะไม่สามารถเล่นได้ แต่นี้เราปลดระบบเรียบร้อยแล้ว ก็สามารถเล่นได้ตามปกติครับ ลูกค้าสามารถ Entertainment ในรถได้ในขณะขับขี่ได้อย่างปลอดภัยแล้วก็นุ่มนวลมากเลยครับ ทั้งหมดนี้นะครับสนใจได้สนใจสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับที่ MIRAGE Audio นะครับ สาขาศรีนครินทร์นะครับครับ หรือว่าติดต่อมาทางสำนักงานใหญ่ก็ได้ครับ